จีนจัดประชุมรัฐมนตรีกลาโหม SCO ยึดหลักเสถียรภาพปกป้องยุติธรรมท่ามกลางโลกซับซ้อน การประชุมรัฐมนตรีกลาโหมของกลุ่มประเทศสมาชิกองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ SCO เปิดฉากขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดี 26 มิถุนายน 2025 ในเมืองชิงเต่ามณฑลซานตงทางตะวันออกของจีน SCO ประกอบด้วยชาติสมาชิกสำคัญคือ จีน รัสเซีย และหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียกลาง เป็นความร่วมมือที่เข้มแข็งในมิติภูมิรัฐศาสตร์และภูมิเศรษฐศาสตร์ เนื่องจากมีพื้นที่กว้างใหญ่ทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ ทั้งน้ำมันดิบก๊าซธรรมชาติ ทองคำ ทองแดง เงิน และสินแร่เหล็ก ในขณะที่คาซัคสถานเป็นทางออกให้จีนสามารถเดินทางเชื่อมสู่ทะเลสาบแคสเปียน ซึ่งเป็นแหล่งผลิตก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ของโลก สำนักข่าวซินหัวระบุว่า ต่งจวิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนกล่าวระหว่างการประชุมว่าองค์การว่า SCO จำเป็นต้องทำหน้าที่เสาหลักแห่งเสถียรภาพท่ามกลางสถานการณ์โลกอันซับซ้อน ในปัจจุบันตงเผยว่าจีนยินดีร่วมมือกับกลุ่มประเทศสมาชิกองค์การ เพื่อยึดมั่นในเจตนารมณ์เดิม สานต่อจิตวิญญาณเซี่ยงไฮ้ปกป้องความยุติธรรมและความเป็นธรรมระหว่างประเทศ ร่วมกันรับมือความท้าทาย ด้านความมั่นคง และส่งเสริมความร่วมมือด้านกลาโหม ให้ยั่งยืนและก้าวไกลต่อไป ด้าน AFP ระบุว่าจีนยังคงจัดการประเด็นความมั่นคงในตะวันออกกลาง อย่างระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการถูกดึงเข้าสู่ความท้าทาย เหมือนกับที่จีนชูบทบาทเป็นกลางในสงครามยูเครน รัฐมนตรีกลาโหมอินเดียที่ร่วมประชุมด้วย เรียกร้องให้สมาชิก SCO ร่วมกันส่งเสริมแรงบันดาลใจ และความคาดหวังของประชาชน รับมือความท้าทายในปัจจุบัน โดยโลกกำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ ขณะที่ระบบโลกาภิวัตน์ที่เคยนำพาประเทศต่างๆ ใกล้ชิดกันกำลังสูญเสียจุดยืน ทั้งนี้ทุกฝ่ายที่เข้าร่วมการประชุม เห็นพ้องที่จะเสริมสร้างการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ ส่งเสริมความร่วมมือในทางปฏิบัติ ร่วมกันรักษาสันติภาพและเสถียรภาพของภูมิภาค สืบจากข่าวรายงาน